ถ้าคุณรู้สึกหมดไฟทำยังไงดีครับ จริงๆแล้วเนี่ยคนที่หมดไฟเนี่ยมันมีด้วยกันทั้งหมด 2 แบบนะฮะแบบแรกเนี่ยคือคนที่รู้สึกว่าเป้าหมายมันไกลเกินเอื้อมเลยเหมือนคุณจะปีนยอดเขาเอเวอเรสต์เนี่ยมันอยู่ไกลเกินไปเนี่ยคุณคิดว่าคุณไปไม่ถึงเลย อันนี้คือแบบที่1ฮะข้อที่2เนี่ยคือเป้าหมายมันเล็กไปอย่างเช่นสมมติยกตัวอย่างว่าคุณอยากจะได้รายได้เดือนละแสนเนี่ยตอนนี้คุณได้รายได้เกินเดือนละแสนไปแล้วเนี่ยมันผ่านไปแล้วเนี่ยมันก็เล็กไปแล้วคุณก็ไม่รู้สึกตื่นเต้นหรืออะไรอีกแล้ว จนคุณรู้สึกว่าเหมือนมันหมดไฟอะฮะคือเป้าหมายเนี่ยมันถูกพิชิตไปแล้ว แล้ววิธีแก้เนี่ยจะแก้ยังไงอะฮะมันต้องแบ่งเป็น2เคสนะฮะเคสแรกเนี่ยก็คือคุณรู้สึกว่าถ้าเกิดเป้าหมายมันไกลเกินเอื้อมเนี่ยที่จะปีนยอดเขาเอเวอเรสต์เนี่ยให้คุณซอยเป้าหมายย่อยออกไปครับวิธีการก็คือให้คุณแบ่งแต่ละจุดก่อนที่จะไปถึงเป้าหมาย อย่างยกตัวอย่างว่าสมมติจากจุดนี้ถึงยอดเขาเอเวอเรสต์เนี่ยโอ้มันไกลมากเลยแต่ให้คุณซอยไปสัก 3 จุดได้ไหม5 จุดได้ไหมนะฮะยกตัวอย่างว่าคุณอยากจะมีรายได้เดือนละ 500,000 อย่างเงี้ยโอ้มันดูไกลเกินไปนะตอนนี้ คุณอาจจะบอกว่าเอ้ยงั้นขอทีละแสนได้ไหม200,000ได้ไหม300,000ได้ไหมคือค่อยๆ ขยับไปทีละจุดนะฮะเห็นไหมฮะนี่คือวิธีการซอยเป้าหมายฮะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่คุณรู้สึกว่าเป้าหมายคุณมันใหญ่เกินไปเนี่ยให้คุณซอยเป้าหมายย่อยลงไปนะฮะจะทำให้คุณรู้สึกไม่ท้อก็รู้สึกว่ามันเป็นไปได้ครับข้อที่2ฮะคือรู้สึกว่าบางทีเป้าหมายมันเล็กเกินไปหรือเปล่า อย่างเช่นคุณอาจจะเคยตั้งเป้าหมายว่ามีรายได้เดือนละ 50,000ก็ผ่านมาได้แล้ว มีรายได้เดือนละ 100,000 ก็ผ่านได้แล้ว มีรายได้เดือนละ 200,000 ก็ผ่านมาไปได้แล้ว คือถ้าเกิดเป็นแบบนี้แสดงว่าเป้าหมายคุณมันเล็กไป คุณพิชิตมันได้แล้วเนี่ยคุณเป็นตัวใหญ่ในสนามนั้นแล้ว คุณจะต้องเปลี่ยนสนามเล่นฮะคุณจะต้องเปลี่ยนเป้าหมาย อย่างเช่นตอนนี้ถ้าเกิดคุณอยู่ในระดับอำเภอเนี่ยแล้วเป้าหมายคุณเนี่ยมันถูกพิชิตหมดแล้ว คุณต้องเปลี่ยนจากระดับอำเภอเป็นระดับจังหวัด ระดับจังหวัดเนี่ยคุณอาจต้องเปลี่ยนเป็นระดับประเทศ ระดับประเทศเนี่ยไปเป็นเอเชียนเกมไหมเป็นโอลิมปิกเกมไหมให้มันใหญ่ขึ้นนะฮะสมกับในแง่ของเป้าหมายที่คุณตั้งเอาไว้ สมมติว่าวันนี้คุณทำงานในบริษัทหนึ่งเนี่ยแล้วคุณเป็น top sales ละคือคุณเก่งที่สุดในบริษัทละคุณทำต่อไปเนี่ยคุณก็รู้สึกไม่ได้มีไฟอยากทำอะไรต่อละนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำเนี่ยคุณอาจต้องเปลี่ยนบริษัทเปลี่ยนสนามเล่นไปที่อื่นที่มันใหญ่กว่านี้ฮะดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณท้อแท้เนี่ยให้คุณดูว่าอย่างแรกเนี่ยเป้าหมายคุณมันใหญ่เกินไปหรือเปล่ามันเกินเอื้อมหรือเปล่าหรืออย่างที่2เนี่ยเป้าหมายคุณที่ตั้งเอาไว้มันเล็กเกินไปหรือเปล่าถ้าเกิดเป้าหมายมันไกลเกินไปมันใหญ่เกินไปเนี่ยให้คุณซอยเป้าหมายย่อยออกไป แต่ถ้าเกิดเป้าหมายคุณรู้สึกว่ามันเล็กไปเนี่ยให้คุณเปลี่ยนคู่เทียบเปลี่ยนสนามที่จะเล่นฮะหากคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับคุณสามารถกดติดตามได้ที่เพจที่ช่องอาจารย์โทนี่เทพการขายครับและสามารถกดติดตามได้ที่ Line @mastertony ได้ครับทุกๆวันเราจะมีคลิปวิดีโอนี้ส่งตรงถึงคุณครับ